ขึ้นตึกเลย ไปเคลียร์อันนี้ มีบอล
เงียบอยู่อ่ะ
ขึ้นข้างบนเลย มีไหมไม่มีกูไม่ขึ้นไปนะฟังข้างล่าง
อืมโอเค มันเทียบกัน
เฮียแม็กเยอะเลยว่ะ
อืม
แต่เล่นสองคนอ่ะรู้ว่าข้อดีคืออะไร
ของมันเยอะ
ของมันไม่แชร์เยอะเออของมันได้เยอะ
ของมันเหลือ
แต่เล่นสี่อ่ะของมันหายเยอะไง
ใช่ ได้เปรียบแค่จำนวนคนนั่นแหละ มันฟาร์มตึกนี้แม่งของน้อยจัดด้านบนเนี่ย
แคมป์เอาแค่พอเล่น
แคมป์ก็ได้มั้งกูว่า มียามียา
มีเยอะเลยเดี๋ยวแม่งให้
อืม
มีอาร์คไอใหม่เล่นเล่นเล่นอาร์ควะ
มีอันนี้อยู่อ่ะมีอัพอยู่ ตึกแม่ง drop แต่ปืนอ่ะ
มีโฟร์กิฟ
ไม่ drop ยา
ไอใหม่น่าใส่โฟร์กิฟได้
เออกูว่า IMI อ่ะต้องเปลี่ยนเลย บางจังหวะมันแบบเออเออ
เอายาขึ้นมา
ล่างยา drop เยอะเลย
ก็ดีอยู่
อืม ด้านบนกูมีเบนเด็ดเขียวสองอัน
ดูตึกดีๆไม่ใครเข้ามา แบบมุมนี้
ดักอยู่เลยมอง
AW ไอ้สัตว์ต้องยิงไป3นัด
สิบนัดด้วยสัตว์เอ้ย
ของก็บอกเลย
อ๋อ เหลือ3 นัดกระบอกนี้ M200
รอเลยใจเย็น
อืม เหลือสองนัด
เราวงเดียว
ตรงนี้มีตัวนะผีวิ่งไป
โอเครอเลย เหมือนเรามันข้าม เอาเลยเอาเลยเลย ตายได้ไง
โอ้ กูโดน โดนอยู่โดนอยู่ เข้าหัวเลย
แล้วมีสไนมาโผล่
ทนายมา โดน
ระวัง
ทนาย
อยากได้แบบบอลปะ
ไปไปไป
ใส่แม่งเลย
โดนไป200 damage แม่งยามขนาดไหนวะน่ะ
ปั๊มยาใหญ่ ไอท็อปอะไรไป
ยาไม่ต้อง
อย่าตัดออกนอกรั้วนี่ไม่โดนนะเว้ย หายดิ ขึ้นนี่เลยบอลขึ้นนี่ดิมึงขึ้นนี่ดิ
กูวิ่งออกมาอยู่
รถคันนี้รถคันนี้
ตายตายตาย
หมดยัง
เดี๋ยวเช็คก่อนใจเย็น อ๋อเงียบๆอ่ะ
ออกยังออกยัง
ยัง ไม่เห็นศพนะ
ตัวนี้ออกแล้ว เดี๋ยวเช็คก่อน
เดี๋ยวกูดูด้านบนนะฮะ
ออกแล้วออกแล้วหมดละ กูยิงไม่ได้เฮียเมื่อกี้มุม กูทิ้ง forward คลิปไปมึงได้เก็บปะตอนนั้น
หัว ตัวนี้มีตัวนี้
เดี๋ยวไปเก็บ เล่นซิกเดีย ไอแม่งสะบัดเลยเฮีย
เดี๋ยวกูเก็บไป
ของมา
เอา forward ใช่ไหม
ขึ้นบนนี้ขึ้นบนนี้ขึ้นปีนี้ปีนี้ปีนี้
ขึ้นแล้ว นะ บอกแล้วว่า เก็บเสียง
กูไปเก็บ airdrop กันบอลดูหน่อย
โอเค
เฮ้ยโดนอะไรวะ VS เหรอ
มึงเหรอ
ไม่นั่นอ่ะ อันนี้
อันนี้
บอลยิงผีเนี่ย เก็บเสียง ขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยก็ได้
โอเค
มีกล้องมีเก็บเสียงยัน
มีเก็บเสียงด้านบนมีครบหมดทุกอย่าง
เดี๋ยวขึ้นมา
บอด้านบนได้
สไลด์มา บอลโดนเหรอ
ป่าไม่ได้ยิงกู
แม่งเหลือ6 นัดสไน
ครบเลยนะของมึงขาดยาแล้วป่ะ
ขาดเลเซอร์
ไม่มีละ
กล้องได้ยัง
ต้องได้ละ ต้องเกมว่ะ ยาอย่างเยอะเลย ต้องเอาดิ
เราวงเดียว
เก็บมันเป็นเศษอะ เลยช่อง วงอ่ะสไนตี
ใกล้ๆอะไรปล่อย เฮีย มี200เหลือกี่นัด
M200 เหรอ
2 นัดปะ ยิงผีนี่ดิบอล เก็บเสียงเคลียร์ดิ
มึงมีเก็บเสียง กูทิ้งยา มันน่าจะงัดกันเองอ่ะปล่อยมันงัดเอง ตอนนี้ตีสุดท้าย
รออีกวงหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็รู้ควรไปไหน ไม่มีเลยไม่ต้องทำเหี้ยอะไร เหลือ 5นัด
คนยิงอะยิงคนละตัวสองตัวพอ M200 เนี่ยเหลือนั้นเดียวเยอะสุดก็คือหนึ่งนัดแต่ไม่อาจจะหมดไปละ
2
ต้นเกม
M200 เนี่ย 2 AW เหลือ5
ต้นเกมมันยิงไปสามนัดไม่ใช่เหรอ
2
สามสาม
อะไรเหลือ4
M200 อ่ะ
อยู่บนสะพาน
ไม่เกินนัดเดียว เหลือสาม
อะไรเหลือ 3วงมาทางเราเอ้ยวงขึ้นตึกไป
วงไป ตึกไป
วิ่งล่างเลย สะพานจะยิงเรา วิ่งล้อกำแพงแหวงกำแพง บอลมาเลย
ไป
มึงอ้อมไปไหนอ่ะ
แป๊บนึง
มึงไปไหนเนี่ย
กูจะเมามีด
โอ้ยเหี้ยบอล
โทษ ไป วงจะจบตึกจริงเหรอวะ
ต้องเข้าตึก มาเร็ว
ไป
โดดข้างใน โดดหน่อย
มา หมดแล้ว
โดนเหรอ เข้าตึก
M200 เดี๋ยวไปดักบนตึกเลย
ขึ้นสะพานเช็คตึกก่อน เช็คผีกันดิ กูตอดเพื่อนไปอยู่
มึงเห็นตัวนี้ปะ
ตรงนี้มี3 ตัวนะ
ตัวนี้ปะยืนนิ่งๆอ่ะยืนนิ่งๆเนี่ยเอาดิ เข้าหัว
โอเค เดี๋ยวตัวนึงต่อมึงดูสไนปะ
รอ ถ้า ไม่แน่วะ มันนอกวงอ่ะ
ตรงแอร์ดรอปตรงบอลเบี่ยงมานี่หน่อยบอล ปล่อยก่อนบอล
ไปกำลังไปอยู่ ให้กูดักฝั่งบ้านลอยใช่ไหม
ดักหลังเนี่ย
โอเค
มึงยืนตรงกลางไว้มันจะได้ดูฝั่งนี้ได้เดี๋ยวกูดักสะพานให้ ยืนตรงกลางจะได้ดูมุมนี้ นี่บอลขอเลย
กูยังไม่เห็นตึกบังอยู่
จบแล้ว เจอไหนเคาะเลยตัดเลือดเลย
ได้ มีผีตามขึ้น ยังไงก็ต้องได้วิ่งผ่านโล่งๆให้ยิงอยู่ อยู่นี่ละ
โอเค
ตายตาย
เอ๊ะ
ตอนนี้สไน
ตัวไหน
ตัวนี้ที่ตายสไน easy เนี่ย
เออสไนตกใช่ไหม
เฮ้ยออกไปทางหลัง
หรือตัวหนึ่งหลังตึก
ตัวนึงอยู่ไหน
หรือตัวหนึ่งน่าจะสะพาน
หลังตึก หลังตึกไหน
ตึกนี้ไงนี่ออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูไปวิ่งมุม
แตกแล้วเหลือตัวเดียว
เหลือที่สะพานใช่ไหม
น่าจะสะพาน บอลวิ่งเลย นิ่มๆไม่ต้องยิงเยอะไอ้สัส
นิ่ม